สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Next Chapter Just ครับ ผมอยากให้คุณลองนึกถึงวันทำงานทั่วไปของคุณ คุณเริ่มต้นวันด้วยการเปิดหน้าจอคอมพิวเตอร์ และทันใดนั้น สงครามก็เริ่มต้นขึ้น อีเมลหลายสิบฉบับทะลักเข้ามา เสียงแจ้งเตือนจากแอปพลิเคชันแชทดังขึ้นไม่หยุด การประชุมออนไลน์ที่ถูกแทรกเข้ามาอย่างกระทันหัน และสมองของคุณก็ต้องสลับไปมาระหว่างงานต่างๆ นับครั้งไม่ถ้วน เมื่อถึงเวลาเลิกงาน คุณรู้สึกหมดแรง คุณรู้สึกว่าตัวเองยุ่งมาตลอดทั้ง แปดถึงสิบ ชั่วโมง แต่เมื่อมองย้อนกลับไป คุณกลับตอบตัวเองไม่ได้ว่า วันนี้ฉันได้สร้างสรรค์ผลงานอะไรที่สำคัญ และมีความหมายจริง ๆ บ้าง ถ้าความรู้สึกนี้คือสิ่งที่คุณคุ้นเคย คุณกำลังตกอยู่ในกับดักที่ทรงพลังที่สุดของโลกการทำงานยุคใหม่ กับดักที่ชื่อว่า งานตื้นๆ หรือ shallow work คาร์ล นิวพอร์ต ศาสตราจารย์ด้านวิทยาการคอมพิวเตอร์ และนักเขียนชื่อดัง ได้นิยาม shallow work ไว้ว่า คืองานที่ไม่ต้องใช้ความคิดซับซ้อน ทำในขณะที่ถูกรบกวนได้ และที่สำคัญคือ เป็นงานที่ไม่ได้สร้างคุณค่าใหม่ๆ ที่โดดเด่นให้กับโลก เช่น การตอบอีเมล การประชุมสถานะ หรือการทำงานธุรการต่างๆ และในทางตรงกันข้าม ก็มีงานอีกประเภทหนึ่ง ซึ่งเป็นงานที่สร้างคุณค่าที่แท้จริง เป็นงานที่นำไปสู่การเติบโต และความสำเร็จที่ยั่งยืน งานประเภทนั้นมีชื่อว่า Deep Work หรือการทำงานเชิงลึก มันคือการทำงานที่ต้องใช้สมาธิสูงสุด โดยปราศจากสิ่งรบกวน เพื่อผลักดันความสามารถทางปัญญาของคุณไปสู่ขีดจำกัด ซึ่งจะนำไปสู่การสร้างสรรค์คุณค่าใหม่ๆ การพัฒนาทักษะ และผลงานที่ยากต่อการเลียนแบบ และนี่คือความจริงที่น่ากลัวและน่าตื่นเต้นในเวลาเดียวกัน ในยุคเศรษฐกิจใหม่ที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ และเทคโนโลยี งานตื้นๆกำลังจะถูกแทนที่ด้วยระบบอัตโนมัติมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ความสามารถในการทำงานเชิงลึก กลับกลายเป็นทักษะที่หายาก และมีคุณค่าสูงขึ้นอย่างมหาศาล วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการสร้างพลังพิเศษนี้กันครับ เราจะไม่ได้มาพูดถึงเคล็ดลับเล็กๆ น้อยๆ แต่เราจะมาเจาะลึกถึง สี่ กฎเหล็ก ที่เป็นเหมือนระบบปฏิบัติการ ที่จะช่วยให้คุณสามารถทำงานแบบ Deep Work ได้ แม้จะอยู่ท่ามกลางโลกที่ถูกออกแบบมาเพื่อทำลายสมาธิของเรา นี่คือคู่มือที่จะเปลี่ยนคุณจากเป็นพนักงานดับเพลิง ที่คอยวิ่งตามแก้ปัญหา ให้กลายเป็นสถาปนิก ผู้สร้างสรรค์ผลงานชิ้นเอก เพื่อเขียนบทต่อไปของชีวิตการทำงานที่เปี่ยมด้วยความหมายและคุณค่าอย่างแท้จริง กฎข้อแรกคือ การเปลี่ยนความตั้งใจที่จะทำงานเชิงลึก ให้เป็นโครงสร้างที่จับต้องได้ในชีวิตของคุณ คุณไม่สามารถคาดหวังว่าจะทำงานเชิงลึกได้ ถ้าคุณแค่รอให้มีอารมณ์หรือเวลาว่าง เพราะวันนั้นจะไม่มีวันมาถึง คุณต้องออกแบบชีวิตของคุณ เพื่อสร้างและปกป้องช่วงเวลาสำหรับการทำงานเชิงลึก คาลนิวพอร์ตได้เสนอปรัชญาในการจัดตารางเวลาสำหรับ Deep Work ไว้ สี่ ประเภท ซึ่งคุณสามารถเลือกประเภทที่เหมาะสมกับวิถีชีวิตของคุณได้ หนึ่ง. ปรัชญาแบบนักบวช หรือ The Monastic Philosophy คืออะไร คือการกำจัดหรือลดงานตื้นๆ ออกจากชีวิตให้ได้มากที่สุด และอุทิศเวลาส่วนใหญ่ของชีวิตให้กับการทำงานเชิงลึกเพียงอย่างเดียว เหมาะกับใคร นักเขียน นักวิชาการ หรือศิลปินบางคน ที่สามารถตัดขาดจากโลกภายนอกได้เป็นเวลานาน เป็นรูปแบบที่คนส่วนใหญ่ทำไม่ได้ สอง. ปรัชญาแบบทวิลักษณ์หรือ The Bimodal Philosophy คืออะไร คือการแบ่งเวลาของคุณออกเป็นสองส่วนที่ชัดเจน ส่วนที่ หนึ่ง Deep ช่วงเวลาที่ยาวนาน อาจเป็นหลายวันหรือหลายสัปดาห์ ที่คุณจะตัดขาดจากทุกสิ่ง แล้วจมดิ่งลงไปกับการทำงานเชิงลึกเพียงอย่างเดียว เช่น การไปเข้าค่ายเขียนหนังสือ หรือการปิดตัวเองในห้องเพื่อทำโปรเจกต์สำคัญ ส่วนที่ สอง Shallow ช่วงเวลาที่เหลือที่คุณจะกลับมาทำงานตื้นๆ ตอบอีเมล และประชุมตามปกติ เหมาะกับใคร คนที่มีความยืดหยุ่นในตารางเวลาสูง เช่น ผู้ประกอบการ หรือนักวิชาการ สาม. ปรัชญาแบบเป็นจังหวะ หรือ The Rhythmic Philosophy คืออะไร คือการสร้างจังหวะหรือนิสัยของการทำงานเชิงลึกให้เกิดขึ้นในเวลาเดิมทุกๆวัน หลักการ แทนที่จะรอแรงบันดาลใจ คุณเปลี่ยน Deep Work ให้เป็นส่วนหนึ่งของกิจวัตรประจำวัน เหมือนกับการแปรงฟัน ตัวอย่าง ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปด นาฬิกาถึง เก้า นาฬิกาสามสิบ นาที คือเวลา Deep Work ของฉัน ในช่วงเวลานี้ ฉันจะปิดโทรศัพท์ ปิดอีเมล และทำงานที่สำคัญที่สุดเพียงอย่างเดียว ทำไมถึงได้ผล การทำเป็นประจำจะช่วยลดพลังใจที่ต้องใช้ในการตัดสินใจเริ่มต้น เมื่อถึงเวลาสมองของคุณจะเข้าสู่โหมด Deep Work โดยอัตโนมัติ สี่. ปรัชญาแบบนักข่าว หรือ The Journalistic Philosophy คืออะไร คือการฝึกฝนตนเองให้สามารถสับสวิตช์เข้าสู่โหมด Deep Work ได้ทุกครั้งที่มีเวลาว่างเกิดขึ้น ไม่ว่าจะ ยี่สิบ สามสิบ หรือ หกสิบ นาที เหมาะกับใคร คนที่มีตารางงานที่คาดเดาไม่ได้อย่างมากจริง ๆ และต้องมีวินัยในตนเองในระดับสูงสุด ไม่แนะนำสำหรับผู้เริ่มต้น เวิร์กช็อปภาคปฏิบัติ การเริ่มต้นด้วย Deep Philosophy เลือกช่วงเวลาของคุณ มองไปที่ตารางเวลาของคุณ แล้วหาช่วงเวลาทอง เก้าสิบ นาที ที่คุณมักจะมีพลังงานสูงสุด และมีแนวโน้มที่จะถูกรบกวนน้อยที่สุด ซึ่งสำหรับคนส่วนใหญ่คือช่วงเช้า บล็อกเวลานั้นลงในปฏิทิน ใส่ลงไปในปฏิทินของคุณเหมือนกับเป็นการนัดหมายที่สำคัญที่สุด Deep Work Session และทำให้มันเป็นนัดหมายซ้ำทุกๆวัน สร้างพิธีกรรมของคุณ สร้างสัญญาณบอกสมองของคุณว่า ถึงเวลาทำงานเชิงลึกแล้ว เช่น การชงกาแฟชนิดพิเศษ การเปิดเพลงบรรเลงที่ใช้ฟังเฉพาะเวลานี้ หรือการจัดโต๊ะทำงานให้สะอาด มีเป้าหมายที่ชัดเจนในแต่ละ session ให้คุณรู้ว่าอะไรคือสิ่งเดียวที่คุณต้องการจะทำให้สำเร็จ การสร้างโครงสร้างที่ชัดเจนนี้ คือกฎข้อแรก และเป็นกฎที่สำคัญที่สุด ในการเปลี่ยนจากคนที่ยุ่ง ไปเป็นคนที่สร้างสรรค์ผลงาน
กฎข้อที่ สอง คือการฝึกฝนที่เกิดขึ้นนอกช่วงเวลา Deep Work แต่มันจะส่งผลโดยตรงต่อคุณภาพของ Deep Work ของคุณ แกนของกฎข้อนี้ คือความสามารถในการจดจ่ออย่างลึกซึ้ง เป็นสัดส่วนโดยตรงกับความสามารถในการทนทานต่อความเบื่อ ปัญหาของเราคือ เราอยู่ในโลกที่ฆ่าความเบื่อ ทันทีที่เรามีเวลาว่างเพียง สามสิบ วินาที เราจะรีบคว้าโทรศัพท์ขึ้นมา เติมเต็มความว่างเปล่านั้นด้วยสิ่งกระตุ้นทันที เราได้ฝึกสมองของเราให้เสพติดการได้รับข้อมูลใหม่ๆ ตลอดเวลา และสูญเสียความสามารถในการอยู่กับความเงียบและความคิดของตัวเอง สมองที่ถูกฝึกมาแบบนี้ เมื่อถูกบังคับให้ต้องมาจดจ่อกับงานที่ยากและซับซ้อนเพียงอย่างเดียวเป็นเวลานานๆ มันจะต่อต้านอย่างรุนแรง มันจะโหยหาสิ่งกระตุ้น และทำให้คุณไม่สามารถทำงานเชิงลึกได้สำเร็จ เวิร์กช็อป การฝึกเป็นนักกีฬาแห่งสมาธิ การจะทำงาน Deep Work ได้ คุณต้องฝึกสมองของคุณให้แข็งแรง เหมือนกับที่นักกีฬาต้องฝึกร่างกาย อย่าวิ่งหนีจากความเบื่อ ฝึกให้รอคอยโดยไม่มีหน้าจอ ครั้งต่อไปที่คุณต้องต่อคิว รอรถหรือรอเพื่อน ให้คุณต่อต้านสัญชาตญาณที่จะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา ให้คุณลองแค่อยู่ตรงนั้น สังเกตผู้คน มองท้องฟ้า หรือปล่อยให้ความคิดล่องลอยไป ในช่วงแรกมันจะน่าอึดอัดมาก แต่นี่คือการยกเวทให้กับกล้ามเนื้อสมาธิของคุณ ฝึกการทำสมาธิเชิงผลิตภาพ ในขณะที่คุณกำลังทำกิจกรรมที่ไม่ต้องใช้สมองมากนัก เช่นการเดิน การวิ่ง หรือการขับรถในเส้นทางที่คุ้นเคย ให้คุณเลือกปัญหาที่เกี่ยวกับงานหรือชีวิตที่สำคัญขึ้นมาไว้อย่างหนึ่ง แล้วใช้เวลาทั้งหมดนั้นในการจดจ่ออยู่กับปัญหานั้นเพียงอย่างเดียว เมื่อไหร่ก็ตามที่ความคิดของคุณวอกแวก ให้คุณค่อยๆ ดึงมันกลับมาที่ปัญหาเดิม นี่คือการฝึกสมาธิขั้นสูง ที่จะทำให้สมองของคุณคุ้นเคยกับการจดจ่อที่ยาวนานและลึกซึ้ง ใช้เทคนิคบล็อกอินเทอร์เน็ต วางแผนช่วงเวลาในแต่ละวันที่คุณจะออฟไลน์โดยสิ้นเชิง อาจจะหนึ่งชั่วโมงหลังเลิกงานหรือทุกวันอาทิตย์ เพื่อบังคับให้สมองของคุณได้พักจากการได้รับข้อมูล และหันมาสร้างความคิดของตัวเอง การโอบกอดความเบื่อคือการดีท็อกซ์สมองของคุณ จากยาเสพติดที่ชื่อว่าสิ่งรบกวน และฟื้นฟูความสามารถตามธรรมชาติในการจดจ่อกลับคืนมา กฎข้อที่ สาม เป็นกฎที่ท้าทายและอาจจะสร้างความขัดแย้งมากที่สุด แต่มันก็จำเป็นอย่างยิ่งยวด แก่นของกฎข้อนี้คือการเลือกใช้เครื่องมือดิจิทัล ด้วยเจตนาและความตั้งใจ ไม่ใช่ด้วยความเคยชินหรือแรงกดดันทางสังคม คอลนิวพอร์ตไม่ได้บอกว่าเทคโนโลยีเป็นสิ่งเลวร้าย แต่เขาเสนอให้เราใช้แนวทางของช่างฝีมือในการเลือกเครื่องมือ หรือ the craftsman approach to tool selection ความผิดพลาดของเราคือ เรามักจะใช้เหตุผลที่อ่อนแอ ในการอนุญาตให้เครื่องมือดิจิตอลเข้ามาในชีวิต ฉันใช้ Facebook ก็เพื่อติดต่อกับเพื่อนเก่านะ ทั้งๆที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของเวลาคือการไถฟีดอย่างไร้จุดหมาย ฉันต้องเล่น X Twitter เพื่อที่จะได้ตามข่าวสารนะ ทั้งๆที่ข่าวสารส่วนใหญ่เป็นเพียงเสียงรบกวน เรามักจะโฟกัสไปที่ประโยชน์เล็กๆ น้อยๆ ที่อาจจะได้รับ โดยมองข้ามต้นทุนมหาศาลที่ต้องจ่ายไป นั่นคือสมาธิที่แตกสลาย เวิร์กช็อปการเป็นนักกีฬาแห่งสมาธิ การจะทำงาน Deep Work ได้ คุณต้องฝึกสมองของคุณให้แข็งแรง เหมือนกับที่นักกีฬาต้องฝึกร่างกาย ขั้นตอนที่ หนึ่ง คือการตรวจสอบเครื่องมือของคุณ ให้ list เครื่องมือโซเชียลมีเดียหรือเว็บไซต์ที่คุณใช้เป็นประจำออกมา เช่น Facebook Instagram TikTok X สำหรับแต่ละเครื่องมือให้คุณระบุเป้าหมายที่มีคุณค่าสูง ที่คุณใช้มันเพื่อบรรลุอย่างชัดเจนและเฉพาะเจาะจง เช่น ใช้ Facebook Group เพื่อติดต่อกับกลุ่มลูกค้าหลัก ใช้ Instagram เพื่อแสดงผลงานพอร์ตโฟลิโอ ขั้นตอนที่ สอง คือการทดลอง สามสิบ วัน เลือกเครื่องมือที่คุณสงสัยมากที่สุด คืออันที่คุณรู้สึกว่ามันดูดเวลาแต่ให้ประโยชน์น้อย แล้วเลิกใช้มันเป็นเวลา สามสิบ วันเต็ม ไม่ต้องประกาศให้ใครรู้ แค่ลบแอปออกจากโทรศัพท์ ขั้นตอนที่ สาม คือการประเมินผลหลัง สามสิบ วัน หลังจาก สามสิบ วันผ่านไป ให้คุณถามตัวเองด้วยคำถามสองข้อนี้อย่างซื่อสัตย์ หนึ่ง. ชีวิตของฉันในช่วง สามสิบ วันที่ผ่านมา แย่ลงอย่างมีนัยสำคัญหรือไม่ เพราะขาดเครื่องมือนี้ไป สอง. มีใครบ้างที่ใส่ใจ หรือเดือดร้อนจริง ๆ ที่ฉันหายไปจากแพลตฟอร์มนั้น ผลลัพธ์ที่น่าประหลาดใจสำหรับคนส่วนใหญ่คำตอบของทั้งสองคำถามคือ ไม่ การทดลองนี้จะมอบอิสรภาพให้กับคุณ มันพิสูจน์ให้เห็นว่า เครื่องมือที่คุณเคยคิดว่าขาดไม่ได้นั้น แท้จริงแล้วอาจจะไม่จำเป็นเลยก็ได้ ทางเลือกคือ ถ้าคุณพบว่ามันไม่จำเป็น ก็จงเลิกใช้มันอย่างถาวร ถ้าคุณพบว่ามันยังมีประโยชน์อยู่บ้าง ให้คุณกลับไปใช้มัน แต่ในเงื่อนไขของคุณเอง เช่น ฉันจะเข้า Facebook แค่สัปดาห์ละครั้ง ผ่านคอมพิวเตอร์เท่านั้น กฎข้อนี้ไม่ใช่การต่อต้านเทคโนโลยี แต่คือการทวงคืนอำนาจ จากการเป็นทาสของแพลตฟอร์ม มาเป็นนายของเครื่องมือ
และแล้วก็มาถึงกฎข้อสุดท้าย ซึ่งเป็นกฎที่จะช่วยสร้างพื้นที่ให้กับ Deep Work ของคุณ แก่นของข้อนี้ จงลดปริมาณงานตื้นๆ ในชีวิตการทำงานของคุณให้เหลือน้อยที่สุด เพื่อที่จะได้มีเวลาและพลังงานเหลือพอสำหรับงานเชิงลึก ปัญหาของเรา งานตื้นๆ shallow work เนี่ยมันมีลักษณะเหมือนก๊าซครับ มันจะขยายตัวจนเต็มพื้นที่ว่างทั้งหมดที่คุณมี ถ้าคุณไม่จำกัดขอบเขตของมันอย่างจริงจัง การตอบอีเมล การประชุม และการทำงานธุรการต่างๆ สามารถกินเวลาทั้งวันของคุณได้อย่างง่ายดาย และมันยังสร้างภาพลวงตาของความ productive อีกด้วยทำให้คุณรู้สึกดีกับตัวเองที่ได้ทำงานยุ่งๆ แต่แท้จริงแล้ว คุณไม่ได้สร้างความก้าวหน้าที่สำคัญเลย เวิร์กช็อปกันเป็นผู้บริหารที่โหดเหี้ยมกับงานตื้นๆ หรือคุณต้องเป็นผู้บริหารที่โหดเหี้ยมกับเวลาของตัวเองได้ด้วยนะ หนึ่ง. จัดตารางเวลาทุกนาทีของคุณ ใช้เทคนิค time blocking คือการบล็อกเวลาในปฏิทินของคุณสำหรับทุกกิจกรรมไม่ใช่แค่การประชุม เช่น เก้า โมงถึง สิบ โมงครึ่งเนี่ยเป็น Deep Work เขียนรายงาน X สิบ โมงครึ่งถึง สิบเอ็ด โมงตอบอีเมล สิบเอ็ด โมงถึงเที่ยงประชุม Y ทำเช่นนี้จะทำให้คุณต้องเผชิญหน้ากับความจริงว่าคุณใช้เวลากับอะไรบ้าง และมันจะทำให้คุณตระหนี่กับเวลาของคุณมากขึ้น คุณจะไม่อยากให้ไอ้บล็อกประชุมที่ไร้สาระเข้ามาทำลายบล็อก Deep Work ที่คุณวางแผนไว้ สอง. ให้ทำตัวเองเข้าถึงยากขึ้น เช่นสำหรับอีเมล อย่าตอบอีเมลทันทีที่มันเข้ามา การทำเช่นนั้นจะทำให้คนอื่นคาดหวังว่าคุณจะพร้อมตอบสนองตลอดเวลา ให้คุณกำหนดเวลาเช็คอีเมลที่ชัดเจน แล้วก็สร้างกฎในการตอบกลับ เช่นสำหรับอีเมลที่คลุมเครือและไม่ได้ระบุขั้นตอนต่อไปที่ชัดเจน ฉันจะไม่ตอบ สิ่งนี้จะทำให้ผู้ส่งต้องคิดให้รอบคอบมากขึ้นก่อนจะส่ง
สำหรับแอปแชทต่างๆ ปิดการแจ้งเตือน และสื่อสารให้ทีมรู้ว่าถ้าเป็นเรื่องด่วนจริง ๆ ให้โทรหา และ สาม ใช้หลักการผลิตภาพแบบตารางเวลาคงที่ ตั้งเวลาเลิกงานที่ตายตัวและห้ามต่อรอง เช่น ฉันจะปิดคอมพิวเตอร์และเลิกคิดเรื่องงานไม่เกินห้าโมงครึ่งของทุกวัน เพราะการมีข้อจำกัดด้านเวลาที่ชัดเจน จะทำให้สมองของคุณต้องหาทางลัดที่ฉลาดที่สุด คุณจะโหดเหี้ยมมากขึ้นในการปฏิเสธงานตื้นๆ และจดจ่อมากขึ้นกับงานเชิงลึก เพราะคุณรู้ว่าคุณมีเวลาจำกัด กฎข้อนี้คือการประกาศสงครามกับวัฒนธรรมแห่งความยุ่ง และยืนหยัดเพื่อวัฒนธรรมแห่งผลกระทบ ตลอดการเดินทางของเราในวันนี้ เราได้เรียนรู้ สี่ กฎเหล็ก ที่จะนำทางเราไปสู่การทำงานเชิงลึก หนึ่ง. ทำงานอย่างลึกล้ำ ด้วยการสร้างโครงสร้างและพิธีกรรม สอง. โอบกอดความเบื่อ ด้วยการฝึกกล้ามเนื้อแห่งสมาธิ สาม. เลิกใช้โซเชียลมีเดียอย่างมีกลยุทธ์ ด้วยการเป็นนายของเครื่องมือ และ สี่. ระบายงานตื้นๆให้หมดไป ด้วยการเป็นผู้พิทักษ์ของเวลาของคุณ คาลนิวพอร์ตได้กล่าวทิ้งท้ายในหนังสือของเขาอย่างทรงพลังว่า ชีวิตที่เต็มไปด้วย Deep Work คือชีวิตที่ดี A deep life is a good life. การต่อสู้เพื่อ Deep Work จึงไม่ใช่การต่อสู้เพื่อความ productive หรือความสำเร็จในหน้าที่การงาน แต่มันคือการต่อสู้เพื่อจิตวิญญาณของคุณ ในโลกที่พยายามจะฉีกขาดความสนใจของคุณออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย การเลือกที่จะจดจ่อคือการกระทำแห่งการปฏิวัติ มันคือการประกาศว่าฉันขอปฏิเสธที่จะใช้ชีวิตอย่างผิวเผิน และฉันขอเลือกที่จะใช้ชีวิตทำงานและคิดอย่างลึกซึ้ง ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยภาพเปรียบเทียบสุดท้ายครับ สมาธิของคุณเปรียบเสมือนทะเลสาบที่ลึกและใส งานตื้นๆและสิ่งรบกวนก็เปรียบเสมือนเรือเจ็ตสกี และก้อนหินที่ถูกโยนลงมาอย่างไม่หยุดยั้งทำให้ผิวน้ำเกิดละโลกคลื่น ขุ่นมัว และไม่มีใครสามารถมองเห็นสมบัติที่ล้ำค่าที่อยู่เบื้องล่างได้ Deep Work คือการกระทำที่คุณหยุดทุกกิจกรรมบนผิวน้ำ คุณรอ จนกระทั่งละลอกคลื่นสงบลง และผืนน้ำกลับมานิ่งใสอีกครั้ง และในสภาวะนั้นเองที่คุณจะสามารถดำดิ่งลงไปถึงก้นบึง เพื่อค้นพบไข่มุกแห่งปัญญา ความคิดสร้างสรรค์ และความหมายที่ซ่อนอยู่ภายในตัวคุณ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังช่อง The Next Chapter Just ครับ หวังว่าเครื่องมือในวันนี้จะเป็นแผนที่นำทางให้คุณได้ค้นพบมหาสมุทรที่ลึกซึ้งในตัวเอง เราอยากเห็นการเริ่มต้นของคุณ คอมเมนต์บอกเราได้เลยครับว่าจาก สี่ กฎเหล็กนี้ กฎไหนที่คุณคิดว่าจะลองนำไปปรับใช้เป็นอันอย่างแรกในสัปดาห์นี้สำหรับวันนี้ขอให้การทำงานของคุณเปี่ยมด้วยความลึกซึ้ง สวัสดีครับ